ว่าถ้าไม่ร่วมมือจะมีอะไรหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้กสทชถามว่าผมไม่ร่วมมือจะมีอะไรไหม นะครับ ก็เราก็ ไม่ให้ความร่วมมือเราก็ไม่ได้ข้อมูลไงนะครับ เราก็ตรวจสอบได้เฉพาะข้อมูลที่มี และก็เบาะแสต่างๆที่คนแจ้งให้เราทราบนะครับ เราก็ตรวจสอบอย่างที่โครงการต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มีปัญหาเนี่ยเราก็ไปได้ข้อมูลมาจากที่อื่น นะครับ แล้วก็เอามาประมวลแล้วก็ขอข้อมูลไปเพิ่มเติมก็ไม่ได้นะ เพราะนั้นมันอยู่ที่กฎหมาย ในเมื่อกฎหมายไม่มีบทลงโทษ ความหนักใจก็โอเคมีแน่นอนนะครับ ความไม่ชัดเจนในเรื่องข้อมูลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็อาศัยคนที่มีอำนาจที่จะต่อไปดำเนินการนะครับ ซึ่งเราตรวจสอบไม่ใช่มิติเรื่องการเงินอย่างเดียว ในหลายมิตินะครับ ไม่ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผล ความโปร่งใสธรรมาภิบาลนะครับ มีหลายมิตินะครับ